สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2568 เว็บไซต์โซฮาเผยเรื่องราวของหวังลี่คุน นางเอกสาวจีนที่เจอมรสุมชีวิตครั้งใหญ่ หลังจากจ้านฮาวหลี่ มหาเศรษฐีสามีของเธอถูกตัดสินจำคุกในคดีฉ้อโกงเงินมากกว่าพันล้าน ชื่อของเธอก็ถูกโยงเข้าไปเกี่ยวข้อง และทรัพย์สินของเธอก็ถูกอายัด ผลงานในวงการของเธอจึงถูกระงับ และการปรากฏตัวของเธอต่อสาธารณชนก็เริ่มน้อยลงจนค่อยๆ หายไปนั่นเองค่ะ ตามรายงานของสื่อท้องถิ่นเผยว่า เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2566 จานฮาวหลี่ถูกจับกุมในข้อหาฉ้อโกงประชาชนกว่า 200 คน รวมมูลค่าความเสียหายเป็นเงินกว่า 800 ล้านหยวน ขณะที่บางสื่อระบุว่ามากกว่า 1,000 ล้านหยวน หรือราว 3,000 ถึง 6,000 ล้านบาท โดยก่อนหน้านี้เขาได้นำเงินกว่า 600 ล้านหยวนหลบหนีไป ก่อนที่จะถูกจับกุมและถูกนำตัวขึ้นศาลในเดือนสิงหาคม 2567 นั่นเองค่ะ แต่เขาและครอบครัวปฏิเสธที่จะชดเชยค่าเสียหาย โดยอ้างว่าไม่มีเงิน ส่วนทางด้านหวังลี่คุนซึ่งเป็นภรรยาของเขาในขณะนั้น ก็ถูกเรียกตัวไปสอบสวนเช่นกันค่ะ และทรัพย์สินของเธอก็ถูกอายัด เธอถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมในการใช้เงินที่สามีของเธอได้มาโดยมิชอบ ผ่านการรับของขวัญที่สามีซื้อให้ ได้แก่สินค้าหรูหรา เครื่องประดับราคาแพง รถยนต์และบ้าน โดยเฉพาะวิลล่ามูลค่า 47 ล้านหยวน ราว 200 ล้านบาท และรถยนต์ Rolls-Royce Phantom อย่างไรก็ดีหวังลี่คุนปฏิเสธว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของจ้านห้าวหลี่ เธออ้างว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่าสามีของเธอเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมาย แต่เธอได้รับผลประโยชน์จากการยักยอกทรัพย์สินอย่างผิดกฎหมายของเขา ทั้งนี้ทางด้านนางเอกสาวได้ยื่นเอกสารแสดงทรัพย์สินส่วนตัวเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเธอเอง ต่อมาทางตำรวจได้เข้ายึดทรัพย์สินของหวังลี่คุนที่ได้รับจากสามีเป็นจำนวนมาก เช่นกระเป๋าถือแบรนด์เนมหรู ตู้เก็บซิการุ่น limited ทองคำแท่ง รถยนต์หรู รวมยอดเงินทั้งหมดที่ได้จากการประมูลทรัพย์สินในรอบแรกอยู่ที่ประมาณ 130 ล้านบาท ซึ่งถือว่ายังน้อยมากนะคะ เมื่อเทียบจำนวนที่สามีของเธอฉ้อโกงไป และไม่เพียงพอที่จะชดเชยความเสียหายได้เลย ในช่วงที่ผ่านมาหวังลี่คุนพยายามขอความช่วยเหลือทางกฎหมายอย่างต่อเนื่อง เพื่อขอหย่ากับจ้านเฮาหลี่ และรักษาชื่อเสียงของเธอไว้ ก่อนที่ศาลจะพิพากษาลงโทษเขา เธอร้องไห้และอ้อนวอนสามีหลายครั้ง แต่เขากลับปฏิเสธที่จะเซ็นเอกสารหย่า จนกระทั่งเขาถูกตัดสินจำคุก เลยทำให้กระบวนการหย่าร้างของทั้งสองยังไม่เสร็จสมบูรณ์นั่นเองค่ะ จนกระทั่งในปี 2568 ในที่สุดหวังลี่คุนก็ได้รับการพิสูจน์ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของสามี หลังจากผ่านมรสุมชีวิตมานานราว 2 ปี เธอก็สามารถกลับมาทำงานในวงการบันเทิงได้อีกครั้ง โดยกลับไปแสดงและปรากฏตัวเข้าร่วมงานสาธารณะต่างๆ อย่างไรก็ดีนะคะ คดีความครั้งนี้ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่ออาชีพและภาพลักษณ์ของเธอทำให้รายได้จากการเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณา และสัญญาภาพยนตร์ลดลงอย่างมาก หลังจากหย่าร้างหวังลี่คุนได้พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองและสร้างความก้าวหน้า ในบทบาทการแสดงที่ท้าทายมากขึ้น และสามารถสร้างความประทับใจ นอกจากนี้โชคดีที่ละครสั้นย้อนเรื่องได้รับความนิยม หวังลี่คุนที่เปลี่ยนมารับการแสดงแนวนี้ จึงมีผลงานที่โดดเด่นและได้รับความสนใจอย่างมาก ประกอบกับฝีมือการแสดงที่ยอดเยี่ยมของเธอ ดูเหมือนจะเรียกความเชื่อมั่นกลับมาได้อีกครั้งนั่นเองค่ะ